สาว
นี่มัน แปะ เพื่อนสมัยมัธยมที่อยู่ห้องเดียวกับพวกเรานี่ <laughs> ทำไม มาทำงานกวาดถนน อยู่ตรงนี้ล่ะ
ไม่มีเงิน ก็ไปล้วงคอออกมาเลยไป ไป
อีโจจี้ นี่ เกะอ้วกยังไงเนี่ยทำไมเยอะขนาดนี้อ่ะนี่มันเกินราคา300,000แล้วนะเนี่ย
เออเติร์ด
ครับ
เดี๋ยววันนี้นายช่วยดูแลบ้านให้ฉันหน่อยนะ พอดีว่าที่หมู่บ้านเราเขามีรับอาสาสมัครทำความสะอาดอ่ะฉันว่าจะไปช่วยเขากวาดขยะซะหน่อยอยู่บ้านเนี่ยฉันเบื่อมากเลย ยังไงก็ช่วยดูแลฉันหน่อยนะ
ได้ครับ
ฉันไปละ
โหพี่เติร์ด นี่เป็นบ้านที่พี่เป็นคนสวนอยู่เหรอ ทำไมมันดูใหญ่โตขนาดเนี้ย
นี่ จะใหญ่แค่ไหนก็ไม่ใช่บ้านของเรา เดี๋ยวเฟิร์สไปช่วยพี่กวาดบ้านนะอย่าทำข้าวของเขาเสียหายล่ะถ้าเสียหายขึ้นมาเราไม่มีปัญญาจ่ายให้เขานะ ไปได้ละ
โอ้โห บ้านหลังใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ โหย ดูสิ โอ้ เฮ้ย งานเลี้ยงวันนี้ ฉันชวนเพื่อนมาที่บ้านหลังนี้ดีกว่า โทรหาอีโจ้แป๊บ ฮัลโหลแก งานเลี้ยงวันนี้ มาจัดที่บ้านฉันไหม ได้สิ เย็นนี้เจอกันนะ โอเคแก โหดูสิ ทีวีจอใหญ่มาก หรูจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนสาว
เอ๊ะ นี่มันแปะเพื่อนสมัยมัธยมที่อยู่ห้องเดียวกับพวกเรานี่ <laughs> ทำไมมาทำงานกวาดขยะ กวาดถนน อยู่ตรงนี้ล่ะ
พวกเธอจะไปไหนกันเหรอ
วันนี้เฟิร์สเขาชวนไปปาร์ตี้บ้านเขาอะบ้านเขาเป็นพูลวิลล่าตั้ง10 กว่าล้านเลยนะ
จริงเหรอ
ก็ใช่อะสิ บ้านฉันอยู่ตรงนู้นข้างหน้าเลย เป็นบ้านที่หลังใหญ่ที่สุด บ้านเลขที่ 417 น่ะ
เอ๊ะ บ้านเลขที่นี้มันบ้านฉันนี่ เธอแน่ใจเหรอว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านของเธออะ
อ้าว ก็แน่ใจอะสิ แม่ฉันเพิ่งซื้อให้อ่ะ หรือว่า ถ้าไม่ใช่บ้านของฉันแล้วจะเป็นบ้านของแก สภาพอย่างแกเนี่ยนะ เป็นแค่คนกวาดถนนธรรมดา จะมีปัญญาซื้อบ้านหลังใหญ่ขนาดนั้นได้ไง
งั้นฉันก็เคยเรียนห้องเดียวกับพวกแกอะฉันขอไปงานเลี้ยงด้วยคนได้ไหม
ได้สิ ไม่มีปัญหา ถือว่าแกเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมห้องของพวกเรา ฉันให้แกไปเยี่ยมชมบ้านฉันก็ได้ ไปเถอะพวกแก
ฉันอยากเห็นบ้านแกแย่แล้ว
นี่เป็นบ้านฉันเองพวกแกตามสบายเลยนะ
โหเฟิร์ส ทำไม บ้านแกหรูหราขนาดนี้ ฉันว่าแค่ห้องน้ำอ่ะยังใหญ่กว่าห้องนอนบ้านฉันอีกเนี่ย
ใช่ ฉันได้ยินมาว่าในหมู่บ้านนี้นะ หลังเนี้ยแพงที่สุดเลย ฉันทำงาน10 ชาตินะ โอ้โห ก็คงซื้อไม่ได้หรอก
เฟิร์ส ฉันขอนั่งโซฟานี่หน่อยได้ไหมอ่ะ ฉันอยากรู้ว่ารสสัมผัสมันจะเป็นยังไงอ่ะ
ได้สิแก เชิญเลย
ขอนั่งด้วย
อุ้ย นุ่มจังเลย
นี่โจจีแกก็เบาๆหน่อยเดี๋ยวโซฟาฉันพัง
ฉันอิจฉาเธอจริงเฟิร์ส ที่มีครอบครัวรวยขนาดนี้ แต่ เมื่อก่อนอ่ะฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่า บ้านเธอรวยขนาดเนี้ย
มันก็เป็นโชคชะตาของฉันเลยแก ทุกคนน่ะมันก็ต้องมีวันรวยบ้างปะ นี่แปะแกหัวเราะฉันทำไม อิจฉาฉันเหรอ
อ้าวแปะ แล้วแกพักอยู่ที่ไหนเหรอ
ฉันก็พักอยู่ที่นี่ไง
อย่างแกเนี่ยนะจะพักอยู่ที่นี่ สภาพ
เป็นแค่คนกวาดถนนเนี่ยจะมาพักอยู่ที่นี่ได้ยังไง <laughs>
นี่ พวกเราก็เป็นเพื่อนห้องเดียวกันนะ ช่วยพูดจาให้เกียรติกันหน่อยนะ
พูดถึงเมื่อก่อนเนี่ยฉันนึกขึ้นได้ว่าพ่อแม่แกอะขายกล้วยทอดไม่ใช่หรอ และอีกอย่างอะนะพ่อแม่แกอะก็ชอบอวดทุกคนว่าแกเรียนเก่งได้ที่หนึ่งของโรงเรียน ทำไมตอนนี้ฉันเห็นแกมากวาดถนนอยู่ที่เนี่ย <laughs> ในฐานะที่แกก็เป็นเพื่อนฉันน่ะ แกลองมาเป็นคนรับใช้บ้านฉันสัก10 ปีดีไหมเพื่อจะมีตังค์เอาไปซื้อกระเบื้องสักแผ่นหนึ่งอะ <laughs>
นี่ ถ้าเธอรวยขนาดนั้นนะเพื่อนมาบ้านทั้งทีอะแม้แต่ผลไม้ก็ไม่มีเสิร์ฟเลยเหรอ
นี่ไง แอปเปิ้ล
แน่ใจเหรอว่าจะกินแอปเปิลนี้จริงๆอะ
ทำไมจะกินไม่ได้เหรอ นี่มันก็แค่แอปเปิ้ลธรรมดา หรือว่า ฉันต้องขออนุญาตคนกวาดขยะอย่างเธอก่อนเหรอ <laughs>
งั้นก็แล้วแต่พวกแกล่ะ
กินสิแก มีอีกเยอะกินเลยแก
ฮัลโหลเติร์ด ตอนเนี้ยนายรีบมาที่บ้านฉันด่วนเลยนะ อืม
เฟิร์สนี่เฟิร์สทำบ้าอะไรเนี่ย แล้วพาเพื่อนเข้ามาในบ้านคุณแป๊ะได้ไง คุณแป๊ะครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่น้องสาวผมทำตัวแบบนี้เป็นเพราะผมผิดเองครับที่ให้เขามาช่วยผมทำความสะอาดบ้าน
เฟิร์ส นี่ พี่ชายเธอเป็น คนดูแลวิลล่าของคุณแป๊ะเหรอเนี่ย
เป็นไปไม่ได้อ่ะ พ่อแม่แกเป็นแค่คนขายกล้วยทอด จะมีปัญญาซื้อบ้านหลังใหญ่โตขนาดนี้ได้ยังไง
เฟิร์ส นี่เฟิร์สพูดอะไรของเฟิร์สเนี่ย รีบขอโทษคุณแป๊ะเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ ขอโทษ
ขอโทษ
คุณแป๊ะครับผมต้องขอโทษจริงๆนะครับเดี๋ยวน้องสาวผมเดี๋ยวผมจะจัดการเขาเองครับ ไปกลับ
เดี๋ยวก่อน จ่ายตังค่าแอปเปิลมาด้วย
ก็แค่แอปเปิ้ลสี่ลูกฉันจ่ายให้ก็ได้
แต่นี่มันคือแอปเปิลเซกาอิชินะ เกรดประมูลตกลูกละประมาณ 300,000 บาทอะ เธอจะสแกนจ่ายหรือเงินสดดีล่ะ
พี่เติร์ด ช่วยฉันจ่ายหน่อยสิฉันไม่มีเงินอ่ะ
พี่ก็ไม่มีเงิน น้องกินเองน้องก็จ่ายเองสิ
แก ช่วยฉันจ่ายหน่อยสิพวกแกก็กินนะ
ฉันไม่มีตังค์ฉันไม่กินของฟรี
แกบอกให้กินเองอะ
ถ้าพวกแกไม่มีเงิน ก็เลือกเอาเองแล้วกันนะ ระหว่างไปล้วงคอออก กับจ่ายเงินมาให้ฉัน
จะรออะไรกันล่ะ ก็ไปล้วงคออ้วกสิ
อือหือ ไอโจจี้ นี่ แกอ้วกยังไงเนี่ยทำไมเยอะขนาดนี้อ่ะนี่มันเกินราคา300,000แล้วนะเนี่ย
อ้วกแกเยอะขนาดเนี้ยแบ่งให้ฉันหน่อยได้ไหมฉันอ้วกไม่ออก
หยุดพูดอีดอกอ้วกต่อ
ร้อนจังกินน้ำดีกว่า เฮ้ย นี่นายทำไมถึงมาปัดน้ำฉันหล่นแบบเนี้ยฉันจะกินอะไรอ่ะ
คือผมแค่จะบอกว่าน้ำนี่กินไม่ได้ครับ
ทำไมฉันจะกินไม่ได้นี่มันก็เป็นแค่น้ำเปล่าธรรมดาขวดหนึ่งนะ
เพื่อนของคุณ เขาใส่ยาลงไปในขวดนี้ครับ ทำไมวันนี้ขายไม่ได้เลย
แปะ แกเจอดีแน่
โอ้ย
แปะ น้ำหน่อยไหม นี่ แกอย่ามาพูดอะไรมั่วๆนะ ฉันกับแปะเราเป็นเพื่อนรักกันฉันจะทำแบบนั้นได้ยังไง
ผมแค่จะมาบอกว่าน้ำนี่กินไม่ได้จริงๆครับผมเห็นกับตาเลย
ฉันว่าแกอย่ามายุ่งเรื่องของเราดีกว่าจะไปไหนก็ไปไป
ผมอยากช่วยคุณจริงๆน้ำเนี้ยกินไม่ได้ครับ
ฉันบอกว่าไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรสิเดี๋ยวฉันดื่มน้ำให้ดู เห็นไหมฉันไม่เห็นเป็นอะไรเลย ไปได้ละ
แปะฉันว่าเราไปกันเถอะ อย่าไปเสียเวลากับมันเลยไป
ดูฉันเวียนหัวจัง
แปะ แกไหวปะเนี่ย
นี่เฟิร์สแกใส่ยาลงไปให้ฉันจริงๆเหรอ
ฉันว่าฉันพาแกไปหาหมอดีกว่าปะ
ไม่ต้อง อย่ามายุ่งกับฉัน
คุณจะพาเขาไปไหน จะพาไปโรงพยาบาลหรือว่าพาไปที่ไหนกันแน่
นี่ แล้วแกจะมายุ่งทำไม ฉันจะพาเพื่อนฉันไปหาหมอ แกจะไปไหนก็ไปไป
ผมแจ้งตำรวจไว้แล้ว และผมก็มีหลักฐาน ที่จะเอาผิดคุณ
แกนี่มันชอบยุ่งเรื่องคนอื่นจริงๆเลยนะ ฉันฝากไว้ก่อนเถอะ
คุณครับ คุณไหวไหมครับ
ฉันเวียนหัวนิดหน่อยค่ะ
ไป เดี๋ยวผมพาคุณไปโรงพยาบาลครับ ค่อยๆนะครับ คุณครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นมากแล้วค่ะ ฉันต้องขอบคุณคุณมากๆนะคะ ที่ช่วยฉันไว้ เออคุณคะ แตงกวานั้นเดี๋ยวฉันจะจ่ายค่าเสียหายให้นะคะ เออที่บ้านคุณปลูกแตงกวาเหรอคะ
ใช่ครับ
พอดีเลยค่ะ พอดีที่บ้านฉันพ่อเปิดร้านขายส้มตำพอดี ถ้าคุณเอามาขายพ่อฉัน พ่อฉันเขารับซื้อเยอะนะคะ
จริงเหรอครับ งั้นผมจะเอาไปขายให้พ่อคุณทุกวันเลยนะครับ คือ ทำไมเพื่อนคุณเขาทำกับคุณแบบนี้ล่ะครับ
คือพอดีวันนี้ที่บริษัทฉันก็มีการสอบเลื่อนตำแหน่งค่ะ เขาอยากได้ตำแหน่งผู้จัดการเลยกำจัดฉันไม่ให้ไปสอบค่ะ
อ๋อ ผมเข้าใจแล้วครับ ผมก็ว่า เขาทำไมทำกับคุณแบบนี้
คุณคะ ฉันขอขวดน้ำนี้หน่อยได้ไหมคะ ฉันจะเอาไปเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีค่ะ
อ๋อ ได้ครับ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ค่ะ
วิธีนี้แหละ ที่จะทำให้พี่เติร์ดกลับมาหาเราให้ได้ พี่เติร์ดตอนนี้ลูกเราจมน้ำรีบกลับมาที่บ้านด่วนเลยนะคะพี่ หยุดร้องได้ละ กลับบ้าน
ลูก ลูกอยู่ไหน
ใจเย็นก่อนสิคะ นี่คุณจะรีบตามหาลูกทำไม
อย่ามายุ่งกับผม ลูกอยู่ไหน
คุณไม่ต้องกังวลหรอกค่ะ ลูกหลับอยู่ เรา มาหาอะไรสนุกสนุกทำกันดีกว่าไหมคะที่รัก
ใครเป็นที่รักของคุณ เราเลิกกันมา4 เดือนแล้ว รีบพาผมไปหาลูกเดี๋ยวนี้
พี่เติร์ด ตั้งแต่ฉันเลิกกับพี่ไปอ่ะฉันไม่มีตังค์เลยสักบาทแม้แต่นมก็ยังไม่มีเงินซื้อให้ลูก ฉันยังต้องการพี่อยู่นะ เรากลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ไหม
ไม่มีทาง นมผมเพิ่งเอามาให้คุณเมื่อวานมันหายไปไหนหมดเด็ก4 เดือนมันจะกินหมดวันเดียวได้ไง
ก็ฉันบอกแล้วไงว่ามันหมดจะให้ฉันทำยังไง
ก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมซื้อมาให้ใหม่ ตอนนี้ลูกอยู่ไหนพาผมไปหาลูก
เออเดี๋ยวอุ้มลูกมาให้ พี่มาถึงบ้านแล้วอะ คิดว่าฉันจะปล่อยพี่ไปง่ายๆงั้นเหรอ ไม่มีทาง ยังไงฉันก็จะทำให้พี่อะ กลับมาหาฉันให้ได้ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย
เฟิร์สลูกเป็นอะไรเหรอ
พี่เติร์ด อะไรกัดฉันตรงนี้ไม่รู้อ่ะช่วยดูให้หน่อยสิ
คุณไม่ต้องพยายามทำทุกอย่างให้ผมกลับมาหาคุณหรอกผมบอกตอนนี้เลยนะว่าผมไม่มีวันกลับมาหาคุณหรอก
แต่ทุกครั้งพี่ก็กลับมาหาฉันตลอดนี่
รีบใส่เสื้อผ้าได้ละที่ผมกลับมาเพราะว่าผมกลับมาหาลูกเท่านั้นผมไม่ชอบผู้หญิงเจ้าชู้อย่างคุณ ถ้าลูกไม่เป็นอะไรมากผมจะขอตัวกลับก่อนผมมีธุระและอาทิตย์หน้าผมจะเอาลูกไปอยู่ด้วย คุณเตรียมของไว้ด้วยล่ะ
พี่เติร์ดกลับมาเดี๋ยวนี้นะกลับมาก่อน พี่เติร์ดหยุดเดี๋ยวนี้นะ
มีเรื่องอะไรอีก
เอาลูกพี่ไปเลี้ยงด้วย
แล้วคุณทำไมไม่บอกตั้งแต่อยู่ข้างในมาบอกตอนนี้ทำไม
บอกตอนไหนก็เหมือนกันแหละน่ะ ตอนนี้ฉันยังไม่มีตังค์เลี้ยงลูกเอาเป็นว่าเราสลับกันเลี้ยงคนละ1 อาทิตย์ละกันแต่วันที่พี่เอาลูกมาให้อ่ะพี่ต้องเอาเงินมาให้ฉันด้วย
ตอนที่คุณเลี้ยงคุณก็ใช้เงินคุณสิไม่ใช่เงินผมทำไม
นี่ฉันอุ้มท้องคลอดลูกมาให้พี่มันก็ดีแค่ไหนแล้วเงินแค่เนี้ยพี่ให้ฉันไม่ได้เหรอ
เออก็ได้ เอามา
ไม่มีนะคะ วันเนี้ย ฉันจะจัดให้คุณหนักๆเลย
ทำอะไรอ่ะ
คุณมาทำอะไรที่นี่
คุณอย่าลืมสินี่มันบ้านผมผมก็ต้องมีกุญแจอยู่แล้ว แล้วคนแปลกหน้านี่ใครคุณพาเข้ามาทำไม
ปากคุณบอกไม่รักฉันแต่ทำไมคุณหึงฉันขนาดนี้อะ
ตั้งแต่ที่เราเลิกกันมาคุณไม่เคยอยู่ในสายตาผมเลยแล้วคุณพาเขาเข้ามาแบบนี้คุณไม่กลัวเขาขโมยของในบ้านผมหรอ
บ้านแกมีอะไรให้น่าขโมยวะ ทองเหรอ ทองที่อยู่ในโถส้วมป่ะ
มึงรีบออกไปจากบ้านกูซะ ก่อนที่กูจะแจ้งตำรวจ
ใจเย็นนะครับผมแค่มาเที่ยวเฉยๆอ่ะเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ เฮ้ยคุณชื่ออะไรนะ
ฉันชื่อเฟิร์สค่ะ
โอเคไว้เจอกันนะ
นี่แหละเหตุผลที่ผมเลิกกับคุณ วันๆคบผู้ชายไม่เคยซ้ำหน้า
โอ๊ยอย่าพูดมากเลยนะ คุณก็แค่เลิกกับเมียใหม่คุณแล้วกลับมาคืนดีกับฉัน เราจะได้มีความสุขด้วยกัน คุณไม่คิดถึงฉันบ้างเลยเหรอ
ผมไม่มีทางกลับมาหาคุณหรอกคุณเลิกฝันได้ละเอามาเอาของลูกมาให้
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ต้องการของพวกนี้ฉันต้องการเงิน
ไม่ ต่อจากนี้ไปผมจะไม่ให้เงินคุณแม้แต่บาทเดียว ผมจะให้แต่ของใช้เท่านั้น
อ๋อ ฉันรู้ละว่าทำไมคุณไม่ให้เงินฉันเพราะว่าอีนางเมียใหม่คุณน่ะมันดูดเงินคุณไปใช้หมดแล้วล่ะสิ
ผมขี้เกียจเถียงคุณละเอาของไป แล้วดูแลลูกให้ดีล่ะ
เออ
พี่ไม่เข้าใจเลย ว่าเขาทำไมเป็นคนนิสัยอย่างนี้
ไม่เป็นไรหรอกพี่ พี่อย่าเครียดเลยนะ ยังไงตอนเนี้ยพี่ก็ออกมาจากชีวิตเขาแล้ว
แต่ลูกพี่น่ะสิ ไม่รู้ว่าเขาดูแลยังไง ดูแลดีหรือเปล่าก็ไม่รู้พี่เป็นห่วงเขามากเลย
หนูก็อยากช่วยพี่นะ แต่หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะพี่
พี่รู้ละ ว่าทำยังไงดี
พี่รู้แล้วเหรอ แล้วพี่จะทำยังไงต่อ
ไปขับรถไปด้วยเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง
ไป
คงแปลกใจสินะ ว่าทำไมนมถึงหมดไว <laughs> ก็ทิ้งไปเลยจ้า
พี่ว่าแล้ว ว่าเขาต้องทำแบบนี้ ยังดีนะที่เรามาดู ถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐานดีกว่า
นี่ แหกปากร้องอยู่นั่นแหละ นอนไปเลยไป นมแกหมดแล้ว แพมเพิร์สก็หมดด้วยไม่ต้องใช้มันหรอก
นี่คุณทำอะไร
ก็เปล่านี่ฉันไม่ได้ทำอะไร อ๋อ คุณมาก็ดีละขอเงินหน่อยสิฉันจะเอาไปซื้อนมให้ลูกนมลูกหมด
ผมก็ว่าทำไมนมลูกหมดเร็วขนาดนั้นที่แท้คุณก็เอามาทิ้งแบบนี้นี่เอง
ฉันทิ้งแล้วจะทำไมที่คุณน่ะยังเอาตังค์ไปให้อีนี่ใช้เลย
นี่คุณพูดอะไรของคุณ ฉันไม่เคยขอเงินเขาใช้สักบาท ฉันมีมือมีเท้า ฉันทำงานเลี้ยงตัวเองได้ ไม่เหมือนคุณหรอก ขอเงินเขาใช้ไปวันๆน่ะ
นี่ปากแกเหรอ จะตบ
เฮ้ย ไม่ต้องพูดเลยทั้งนั้น ผมจะเอาลูกกลับ
ไม่ได้ ลูกต้องอยู่กับฉันลูกเป็นของฉัน
ถ้าลูกพูดได้เขาคงพูดเลยแหละว่าเขาไม่อยากอยู่กับแม่อย่างคุณ
ยังไงฉันก็ไม่ให้เอาลูกไปลูกต้องอยู่กับฉันเท่านั้นไม่อย่างนั้นฉันแจ้งความแน่
คุณไม่ต้องไปแจ้งหรอกเดี๋ยวผมจะไปแจ้งเอง ตอนนี้ผมมีหลักฐานที่จะเอาผิดคุณได้แล้ว คุณดูนี่ซะ และคุณก็เก็บข้าวของออกไปจากบ้านหลังนี้ซะ เพราะว่าบ้านหลังนี้ผมจะเอาไปขายทิ้งส่วนลูกผมจะเอาไปดูแลเองถ้าคุณอยากไปดูเขาคุณก็ไปดู ถ้าไม่อยากดูก็ไม่ต้องมา ไป
ไม่นะพี่เติร์ดหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ โถ่ย